อืมอ่ะโอเค สวัสดีครับ นี่คือคลิปแรกสำหรับ เกม Seven Knights Rebirth เกาหลีนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของช่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง อ่า เล่นทีมนี้นะครับ เป็นทีม จะได้ จะเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นทีมที่ อ่า เป็นถึกนะครับ ถึกเดทแล้วกันนะครับ แต่ยังถึกไม่สุดนะครับ เพราะว่า อ่า ตัวละครมันยังดาวไม่เยอะนะครับ อย่างลุกอย่างเงี้ยลุกก็มีแค่หกดาว ธรรมดาโล่งๆนะฮะอ่า โอเค แต่ถึกเดทตัวนี้จะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เป็นน็อกมานะครับ เนื่องจาก ลองใส่น็อกมาแล้วเนี่ยมัน มันตายเร็วไปหน่อยนะครับ แล้วก็ อ่า มันขาดตรงที่เราไม่มีชุบนะครับ ถ้าเรามีโลซี่นะครับ ใช่ไหมมันน่าจะชื่อโลซี่ใช่ไหมไอตัว ไอเนี่ยเนี่ยโลซี่มันมันมีดึงนะครับ มันมีดึงแล้วมันมีเดทด้วยนะครับ มันมีชุบแล้วก็มีเดทนะครับ ซึ่งมันจะมาแทนตำแหน่งไอตัวน็อกนะครับ แต่ว่า คือเราไม่มีนะครับ <laughs> ก็ก็เลยใส่เป็นคารินมานะครับ คารินก็ แนะนำว่าอัพลง skill ถ้าอัพนะครับ อัพลงเป็น skill heal แล้วก็ มันจะมีขจัด debuff ให้ด้วยนะครับสามอันนะครับ ก็อันนี้อันนี้ดีมากเลยนะครับ เอามาแทนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ เดทก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคริสไปนะครับ แล้วก็ลุกก็มา buff ถึกนะครับ แล้วก็อลิสก็มา heal หมู่แล้วก็ buff ถึกด้วยนะครับ ส่วนโรดี้ก็แน่นอนครับต้องมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ผมก็ไม่มีนะครับ ก็มีแค่น้องหมาห้าดาวนะครับ ก็ทีมประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นตามก็ลองไปจัดทีมกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูส่องส่องของของแต่ละคนเลยนะครับ ก็คริสนะครับคริสผมใส่เป็นเซตอ่า ไอเนี่ยเซตเพิ่มสถานะเซตหมอผีนะครับ ก็ใส่เป็น พลังป้องกันนะครับบล็อก อันนึงห้อยบล็อกมาอันนึงแล้วก็ลดความเสียหายอันนึงครับ คือให้คริสมันยืนนานๆหน่อยครับอย่าอย่าให้มันเป็น undead เร็วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่มีสถานะ dead นะครับในการเล่นนะฮะเพราะ เรามี dead ตัวเดียวนะครับ ส่วนอลิสนะครับอลิสใส่เป็นเซต อ่านายประตูนะครับ มันจะได้ อ่า โอกาสบล็อก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ถ้ามันบล็อกเนี่ยมันจะเพิ่มอ่ามันจะลดความเสียหายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ออฟนะครับ แนะนำหาเป็นเลือดมานะครับก็ใส่ไปสองเลือดอ่าสี่สามเลือด อันนี้คืออะไรสีเลือดโอเคสีเลือดนะครับ มันจะฮิวน่าจะทำจำไม่ผิดน่าจะฮิวแรงตามเลือดใช่ไหมอ่าโอเคฮิวแรงตามเลือดนะครับอลิสก็ หาเลือดมาใส่นะครับ ลุกนะครับลุกก็ไอตัวนี้ก็ยกโล่ตามเลือดนะครับ ก็ผมก็ห้อยห้อยบล็อกมาอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าให้ทำให้บล็อกมันเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ เอาจากแหวนอีกนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาจาก จริงๆผมรอหินอัพ passive มันนะครับ เพราะ passive มี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มบล็อก ถ้า อัพลงมันน่าจะเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวรอจากตรงนี้อีกนะครับ ก็ผมทำเผื่อไว้นะครับ อืม ก็ห้อยเลือด มาสามชิ้นนะครับ แล้วก็ห้อยเป็นบล็อกมาอันนึงนะครับ ลองไปปรับใช้กันได้นะครับ อาคารินนะครับ จริงๆคารินเนี่ยมันจะฮิวแรงตามพลังเวทนะครับ แต่เรา ใช้เป็น เซตบล็อกแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าบล็อกเนี่ยมันจะได้ยืนนานๆหน่อยนะครับ อย่าอย่าให้มัน ตายเกิดเร็วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ได้โชว์ความสามารถในการดึงนะครับ อ่า เพราะว่าถ้าเราปลดหกดาวฟ้าเนี่ยมันจะดึงได้สองตัวนะครับ อ่า สองตัว ฟื้นขึ้นมา เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูดี้นะครับ ลูดี้ถ้าคนไม่มี ปลดหก ดาวฟ้านะครับ แนะนำให้เล่นเป็นเซตบล็อกไปนะครับ แต่ว่า ถ้าปลดหกมาแล้วนะครับ แนะนำให้เล่นเป็นอ่าไอเซตเนี่ยครับ ไอผู้ปรับสมดุลนะครับ เพราะว่ายืน turn แรกนะครับ ตัวลูดี้มันจะไม่โดนสถานะนะครับ แล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ยกโล่ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ อ่ากัน ซี ซี สอง turn นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงอีกสาม turn อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนหมานะครับก็ เอามา เพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ต้านผล สิบหก อ่ะ โอเค ส่วนแผนนะครับ จริงๆมันเล่นน่าจะได้เล่นได้สองแผนนะครับ ก็คือ แผนนี้แล้วก็แผนนี้นะครับ ส่วนผม อ่า ลองเล่นแผนนี้มาแล้วมันโอเคนะ แถวหน้ามันถึกดีนะครับ ก็เลยโอเค เดี๋ยวลองเป็นเซตนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ arena ก็อยู่ที่ อันดับ แปดสิบเก้า นะครับ มัน ถามว่ามัน มัน win rate มันโอเคไหม win rate มันประมาณนี้ห้าสิบสองครับ มันก็ใช้ดวงพอสมควรนะครับในการขึ้นมาได้ เพราะว่า อ่า บางทีเจอแทโอ หกดาวฟ้า หกดาวแดง เจอยอนฮี หกดาวฟ้าดาวแดงเนี่ยก็แหลกสลายเหมือนกันนะครับ ก็ ลองดูครับทีมนี้เผื่อเป็นแนวทางสำหรับหลายๆใครหลายๆคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูสักเกมนะครับ โอเค ลุย อ่า นี่ก็เป็นคลิปแรกสำหรับช่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กันด้วยนะครับ อ่า อันนี้เราเจอเป็นทีม อ่า full speed เลยนะครับ เรียกว่า full speed เลย damage น่าจะจัดจ้านน่าดูนะครับ แทโอหนึ่งดาวแดงนะครับ ยอนฮีสี่ดาวฟ้านะครับ เดลโลนนี่ตัวจี๊ดเลยนะครับ มีหกดาวแดงมา เอ้ยหกดาวฟ้ามาเลย อ่ะ โอเค เราสาดเดทไปครับ เดทมันจะมีเปอร์เซ็นต์ติดน้อยมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีไอ้ไอ้น็อกมา buff นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อ่ะส่วนเรื่องการตั้ง skill เดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ดู gameplay ไปก่อนนะครับ เราอาจจะแพ้ได้นะครับ ถ้าเราออก skill ไม่ดีนะครับ เออ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงกันด้วยนะ แต่ว่าทีมนี้ผมว่าเล่นมันอยู่นะครับ เล่นมันดี อืม ตายก็ชุบนะครับ เลือดน้อยก็ฮิวอะไรประมาณนี้ มัน มันปั่นดีครับ ปั่นดี โอเค อันนี้เจอ คิมแทจูนะครับ คนเกาหลี โอเค ตอนนี้ก็ติดช็อตไปสามนะครับ ทีมเรามันค่อนข้างที่จะเรียกว่าแพ้ ซี ซี นะครับ เพราะว่า ถึงรูดี้มันจะยกลูกขึ้นมาก็โดนเดลโลนเร่ง เอ้ยไม่ใช่ โดนแทโอเร่งอยู่ดีครับ สอง turn ก็หายไป โอเค แทโอตายเดสเรานะครับ แล้วมันก็จะแรง มันจะแรงมากๆเลยตอนนี้ โอเค คารินตายนะครับ ฟื้นขึ้นมาใหม่ เลือด เจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ จำไม่ได้ละ โอเค เดี๋ยวโลนสับครับ ตาย มีเชนอีก สับสองรอบ โอเค สวย โอเค ดึงมา โอเค ถ้าจะให้ดีเมื่อกี้รูดี้น่าจะตายไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดึงสองเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ โอเค skill โล่มีนะครับ แต่ไม่ยกนะครับ โอเค ซีซีไปสาม มีอะไรอีก คิด โอเค ติดเดทไปตัวหนึ่งครับ จริงๆเดทมันมีโอกาสติดน้อยมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ลุกมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใส่ไอ้น็อกมา น็อกมันมีโอกาสเพิ่มเดทนะครับ สักสิบหรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน โอเค แหลกสลายครับทีม มาแรกๆเหมือนดีนะ โอเค น่าจะแพ้ละเกมนี้ อ่าเดทไปสาม แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะครับ น่าเลยเร่ง turn เรียบร้อย โอเค เกมแรกมาก็โชว์ขายขำเลยนะครับ อ่ะ อีกสักเกมแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป อธิบายเรื่องการจัด skill ก่อนนะครับ อ่า สำหรับคนที่มีรูดี้ ซี หก เหมือนผมนะครับ แนะนำว่า turn แรกเนี่ยให้ยกโล่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ turn ต่อไป turn สองนะครับ มันจะใส่ มันจะ เอาอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าแนะนำเอาเป็นเดทก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะได้มีโอกาสลุ้นด้วยนะว่าตัวไหนติดไม่ติดนะครับ แล้วก็ turn สามนะครับ แนะนำเป็นยกโล่ของลุกนะครับ เพราะว่าถ้าเรายก turn สองเนี่ย ส่วนมากฝั่งตรงข้ามเขาจะเอาแทโอ เร่ง turn นะครับ เร่ง turn มาไอ้โล่มันก็หมดนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัพลง skill นะครับ ถ้าอัพลง skill เนี่ยมันน่าจะมันจะเป็นสาม turn นะครับ อันนี้ ผมยังไม่ได้อัพนะครับ เดี๋ยวรอมีหินก่อนแล้วกันนะ อ่ะ อีกสักเกมแล้วกันนะครับ เปิดมาเกมแรกก็ขายขำซะแล้วนะครับ แต่มาเล่นสนุกนะครับเล่นสนุก มาอันนี้ก็เจอ เจอเซตเหมือนเดิมเลยครับเบลโลนเอสไอรินยันฮีแทโอนะครับ ทีมมันก็จะประมาณเนี้ยครับทีมที่ผมเจอทุกวันนี้ ในในในเซิร์ฟเวอร์ผมนะ แล้วก็บนๆหน่อยเขาก็จะมีเป็นทีมถึกมานะครับ โอเค อันนี้เราน่าจะ น่าแหกนะครับ เดี๋ยวฮิวไปนะครับ ทีมมันก็ ถามว่าค่อนข้างใช้ดวงมันมันมันก็ใช้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันมี ฮิสตัวเดียวในการ ทำ damage นะครับ damage จากเตียสด้วย ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับโดนสถานะไปค่อนข้างแพ้สถานะ โอเค อ่าติดหมดเลยนะครับตัวนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลย อ่าโดนสับนะครับอืมโอเคไม่ตายถ้าตายนี่น่าจะโดนเชนหรือเปล่าอ่ามันสองดาวจริงแล้ว โอเคติดเดทไปสามนะครับโอเคสวยมากเลย โอเคเขาเร่ง turn มา อืมติดหลับอีก อู้ ทางนี้มียอนฮีแหวนซอมบี้หนึ่ง turn นะครับอ่า ค่อนข้างดี เอ็ดล้างสาหรือเปล่า อ๋อไม่ล้างนะเพราะเอ็ดหนึ่งดาว ถ้าสองดาวเมื่อกี้ เดทเราน่าจะหายไปหมดนะ โอเค โดนเร่ง turn นะครับ โอเค หิวขึ้นมา จริงๆเรา control อะไรไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ไอ้ bot มันออก skill ค่อนข้างที่จะ ไร้สาระหน่อยอ่าโอเค คาริตายเกิด ยกโล่หน่อยโอเคยกโล่มา ตอนนี้เร่ง turn น่าจะไม่มีแล้วนะมีแค่เอสตัวเดียวเอาโอเค แทโอตายซอมบี้ไปแล้ว โอเค เราก็ยื้อไปเรื่อยครับยื้อจนกว่า skill ชุบของคารินจะมาอีกนะครับ อืม โอเค โอเค ตอนนี้แทโอตายเกิดนะครับน่าจะแรงมากๆตอนนี้อืม โอเคได้อยู่นะครับ แล้วก็ฮิวไป โอเคไอรินติดเดทเราตายนะครับแต่ก็คงมีเกิดมา โอเคไม่ติดสถานะนะครับ ใช้ได้อยู่ เราก็ดึงมาสองนะครับ แค่นี้เราก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับลุ้นชนะเลือดนะครับ เพราะว่า ตัวทำเดทเรา ตายไปแล้วนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่ามี โลซี่ใช่ไหมชื่อโลซี่ใช่ไหมอดีตเซเว่นนะถ้ามีโลซี่นะมันจะเล่นดีมากนะครับเราสามารถเอามาแทนตำแหน่งคารินได้นะครับแต่ว่าอันนี้สำหรับ เรียกว่าสายงบน้อยแล้วกันนะครับอืม <laughs> โอเค stun ไปนะครับ ฮิวหน่อยนะครับ อ่าฮิวปุ๊บแล้วก็ขจัด debuff ด้วยนะครับอ่าถ้าใคร มีหินเหลือนะครับแนะนำให้อัพ พยายามอัพให้ลง skill นี้นะครับมันจะค่อนข้างดีเลยนะครับขจัด debuff ด้วยนะครับ โอเค ลุกยกโลไป เวลาหมดนะครับเราชนะนะครับ ชนะด้วยเลือด โอเคกลับมาที่เดิมนะครับก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเพราะว่าไอ้ทีมนี้มันค่อนข้างยื้อนะครับแล้วก็มันใช้เวลานานนะครับก็ อ่ามันก็มีที่ผมเล่นมาก็มีแพ้บ้างชนะติดต่อกันบ้างหรือแพ้รัวๆบ้างก็มีนะครับเพราะว่า มันยังไม่ถึกขนาดนั้นนะครับอ่ามีคนมาตีเขาก็มี ชนะเราบ้างแพ้บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ของเรามันยังไม่เยอะนะครับ ไอ้ลุกเนี่ยก็ เพิ่งดาว <laughs> เพิ่งศูนย์ดาวนะครับอลิสก็สองดาวอะไรเงี้ยนะครับก็อ่ะมันเป็น ก็เป็นแนวทางประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นทีมถึก หรือว่าถึกเดทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าใครไม่มี เอ่ออลิสหรือไม่มีลุกอะไรเงี้ยก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับเอาเป็นน็อกมาใส่แทนอะไรอย่างนี้นะครับก็มันปรับเปลี่ยนได้นะครับตัวละครธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็สามารถมาทดแทนกันได้นะครับสำหรับ Seven Knights Rebirth นะครับตัวละครมันค่อนข้างหลากหลายนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้ายังไงเดี๋ยว มาทำคลิป สนุกสนุกแบ่งปันไอเดีย อ่าให้ได้ดูกันอีกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับโอเคเจอกันใหม่ครับผม